ไม่กี่วันมานี้มีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือแท็กซี่ First Class นะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับคุณผู้ชมก็ทราบว่าแท็กซี่คนหนึ่งคือนายสนอ
สนองอ่อนอนง
สอนอนงนะครับก็
อายุ 43
ลุกขึ้นมามี ยูนิฟอร์มนะครับที่ฮาหรูฮาหรามากมีสวมหมวกด้วยเหมือนกัปตันเครื่องบินเลยนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยขับแท็กซี่นะครับ
อืม อืม อืม
สิ่งนี้เนี่ยคนเถียงกันมากมายทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วย
โอ้ยผมชอบมาก
หรอ
ผมชอบมากเพราะอะไรครับ ทัศนะมันเกิดขึ้นมาจากทัศนคติของเขาแล้วถ้าเกิดคนไทยมีทัศนคติอย่างเงี้ยผมว่าสุดยอดเพราะว่าสาเหตุที่เขาปรับตรงมาขนาดนี้เพราะว่าเขาเข้ามาเมืองไทยแล้วเจอแท็กซี่ไปหลอกลวงเขาแล้วให้บริการไม่ดีพูดจาก็แย่ใส่เขาเขาถามว่ารถแท็กซี่เป็นเรื่องของการบริการสาธารณะนะครับทำไมเราไม่มีจิตใจที่บริการที่ดีล่ะและทำการบริการให้ดีล่ะเขาเลยบอกว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นแท็กซี่ได้และวันหนึ่งเขาก็ขับกับเขากลับมาจากนครสวรรค์เข้ามากรุงเทพแล้วก็ไปเช่าไปซื้อรถแท็กซี่ของตัวเองเขียวเหลืองนะครับแล้วให้บริการนี้โดยการเปลี่ยนภาพพจน์และหวังว่าจะมีคนทำตามเขาและผมหวังว่าเหมือนกันว่าจะมีคนทำตามเขาเพราะว่าจะได้เกิดวัฒนธรรมของการบริการที่ดีสักที
ชุดเสื้อผ้ามันจะบอกอะไรหรอแต่งตัวดีแล้วมันไม่เป็นโจรหรือไง
ในสู่ทฤษฎีของการบริหารเนี่ยนะครับหรือการสื่อสารเรามีคำว่า AIDA Call Attention สร้าง Interest ก่อ Design และทำให้เกิด Action นะครับเพราะฉะนั้นไอการใส่เสื้อผ้าเนี่ยเป็นการเรียกร้องความสนใจให้เห็นว่ามันมีความแตกต่างจากแท็กซี่คนอื่นเขาและเกิดการสังเกตพอเขา
มาหลายคำ
call attention คนเรียกแท็กซี่นั้นแล้วเกิดชอบขึ้นมาตามสนองด้วยเรื่องราวเนื้อหาที่ถูกต้องเขาให้การบริการที่ดีมารยาทที่ดีใจเป็นธรรมไม่ได้คิดราคาเวอร์จนเกินเหตุแล้วก็ให้บริการอื่นๆได้ดีเนี่ยผมถามว่าคุณจะมีภาพพจน์และมีอะไรครับความคิดที่ดีและมีทัศนคติดีต่อแท็กซี่ไทยมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
และนี่มันใช่เหยื่อของวัฒนธรรมภาพลักษณ์หรือเปล่า
มันผมว่าเป็นเหยื่อของการปรับปรุงทัศนคติที่ดีต่อสังคม
และถ้าคนทั้งสังคมลุกขึ้นมาแต่งตัวแบบนี้
โอ้โหยอดดีครับ
มันก็ ไม่เป็นยูนิคสิ
มันยูนิคเหรอครับมันก็ต้องมีการสร้างขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดผมถามว่าจะเปลี่ยนไปได้เท่าไหร่ขอให้เปลี่ยนสัก 10% เนี่ยผมถามว่ามหาศาลแล้วทีเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับเราไม่เห็นนะคำว่า สามล้อไหมครับต้องแต่งสวยไงใส่เสื้ออะไรครับสีฟ้าเดี๋ยวนี้มันเริ่มหายกันไปแล้วนะครับแต่ตอนนั้นเรารู้สึกดีไหมครับว่ายูนิฟอร์มของสามล้อเหมือนกันหมด
ถ้าอย่างนี้วันหนึ่งอาจารย์ปีเตอร์กันตกงานเนี่ยแล้วผมเป็นเจ้าของอู่แท็กซี่แล้วผมก็ต้องการสร้างอาจารย์ปีเตอร์กันให้มีความเป็น unique ใครๆก็ต้องเรียกเนี่ยผมก็มีการตลาดหนึ่งจะคิดให้อาจารย์ปีเตอร์กันเหมือนกันอาจารย์ปีเตอร์กันก็
เอาละเสียวแล้วเสียวแล้วเสียวแล้ว
อาจารย์ปีเตอร์กันก็ใส่ชุดสีฟ้าใช่ไหมครับแล้วอาจารย์ปีเตอร์กันก็แต่งตัวเหมือนกับโชเฟอร์ท่านอื่นแต่รถอาจารย์ปีเตอร์กันเนี่ยจะมีเสียงที่เวลาอาจารย์ปีเตอร์กันกดตรงพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีเสียงร้องว่า
เสียว ROE ROE ROE